ธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญเงินฝากประจำทันใจให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับรับดอกเบี้ยณวันที่ฝากแล้วก็ฝากด้วยเงินสดเท่านั้นนะครับอันนี้ฝากเพียงแค่ สิบสอง เดือนเท่านั้นนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะครับเงินฝากประจำทันใจประเภทสมุดคู่ฝากกันนะครับก่อนเข้าสู่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บัญชีเงินฝากประจำทันใจประเภทสมุดคู่ฝากนะครับระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็สามารถที่จะรับดอกเบี้ยไปใช้ณวันที่ฝากนะครับได้ทันทีนะถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยไม่ต้องรอจนครบกำหนดนะครับสิทธิประโยชน์รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากเพราะนั้นบัญชีเงินฝากอื่นๆทำไม่ได้แบบนี้นะครับนะครับเงื่อนไขมีอะไรบ้างเรามาดูกัน เงื่อนไขนะครับให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีนะครับและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำหรือฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่ หนึ่งแสน บาท สูงสุดไม่เกินรายละหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับการจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายดอกเบี้ยทันทีเมื่อฝากด้วยเงินสดนะครับณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อและหักภาษีหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากร กรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้นเท่านั้นนะครับ สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกหรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเป็นเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินที่เปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อและจะคำนวณอัตราดอกเบี้ยนะครับในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์และหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกนะครับ สามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้นลดลงต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้นนะครับ กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สิบสอง เดือนนะครับหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้ในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์นะครับตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไปรวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเองและเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าต้องมาแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากนะครับบัญชี เงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับให้ผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับช่วงระยะเวลาให้ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดอัตราดอกเบี้ยในในอัตราดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ฝากต่อนะครับติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่พ้นระยะเวลาหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดนะครับหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก ช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับหลังจากที่บัญชีเงินฝากครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะขอสงวนสิทธิ์ไม่รับฝากเงินหรือโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากนะครับกรณีต้องการถอนลดยอดนะครับหรือฝากเพิ่มสามารถทำรายการได้ที่สาขาที่เปิดบัญชีณวันที่แจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจทั้งนี้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาทนะครับนับรวมยอดเงินฝากบัญชีเงินฝากประจำทันใจทุกบัญชี หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดนะครับผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาหรือเปิดบัญชีภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนับจากวันที่เงินฝากครบกำหนดธนาบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารทั้งนี้ผู้ฝากต้องติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีด้วยตนเองเพื่อเปลี่ยนสมุดคู่ฝากเป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เพื่อให้สามารถทำธุรกรรมฝากและถอนได้ตามปกตินะครับ เอกสารการประกอบการเปิดบัญชีเพียงมีบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับหนึ่งใบก็สามารถเปิดบัญชีได้นะครับแล้วก็ลงสำเนาถูกต้องนะครับหมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น สอง ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร สาม อัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับอัตราค่าธรรมเนียมและบริการอื่นๆเป็นไปตามประกาศและระเบียบของธนาคารกำหนด สี่ เงินฝากนี้ได้รับความคุ้มครองจากสถาบันนะครับคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ตามกฎหมายนะครับเพราะนั้นต้องดูรายละเอียดให้ดีนะ อ่าก่อนจากกันนะครับต้องรู้ไว้ก่อนธนาคารไทยเครดิตนะครับจำกัดมหาชนยกระดับเป็นธนาคารพาณิชย์เต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองห้าหกหกเป็นต้นไปธนาคารได้เปลี่ยนชื่อตราสัญลักษณ์และเปลี่ยนชื่อช่องทางการสื่อสารของธนาคารโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับมีการยกเลิกตราสัญลักษณ์เดิมนะครับที่เป็นธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยเป็นธนาคารไทยเครดิตนะครับและตราสัญลักษณ์ใหม่นั่นเองนะครับ รวมถึงนะ ตัว ชื่อธนาคารนะครับของเดิมนะธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยก็เปลี่ยนเป็นธนาคารไทยเครดิตเฉยๆนะครับ Thaicredi Bank อ่าแล้วก็ช่องทางการสื่อสารเว็บไซต์ก็เปลี่ยนเป็น ไทยเครดิตแบงก์ ดอท คอม นะครับ นะครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆ เอส เอ็ม เอส นะครับหรืออะไรต่างๆถ้าเกิดเว็บไซต์เดิมเนี่ยนะครับถ้าคุณเห็นเว็บไซต์เดิมแล้วมันมี หน้าเว็บเดิมหรือยังไงเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังนะต้องดูรายละเอียดให้ดีนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคมสองห้าหกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนสองห้าหกหกปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมีนาคมหกหกยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ